เยียวยาเกษตรกรเตือนระวัง สี่ SMS ข้อความหลอกลวง อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เตือนประชาชนระวังข้อความหลอกลวง โดยธกสย้ำ ไม่มีนโยบายส่ง สี่ SMS เพื่อให้การกระทำการดังกล่าว จากกรณีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รวม สาม เดือน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน สิบ ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งเริ่มทยอยโอนเงินแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก สถานีข่าวกระทรวงการคลัง โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเตือนว่า โปรดระวัง SMS และข้อความหลอกลวง ธกสยืนยันว่าไม่มีนโยบายส่ง SMS เพื่อให้ท่านกระทำการดังนี้ SMS แจ้งว่า ธกสโอนเงินผิด ระบุให้โอนเงินคืน ไปยังหมายเลขบัญชีที่กำหนด SMS ขอหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน SMS ขอเลขที่บัญชีเงินฝาก หรือรหัสบัตร เอ ที เอ็ม SMS ขอรหัส โอ ที พี อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันแรกที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้โอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับเกษตรกรผู้ที่ผ่านสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สำหรับจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย ได้หักความซ้ำซ้อนแล้ว เช่น ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับฐานประกันสังคม ผู้ที่ซ้ำซ้อนทะเบียนข้าราชการบำนาญ ผู้ที่ซ้ำซ้อนโครงการเราไม่ทิ้งกัน และผู้ที่ซ้ำซ้อนกับทะเบียนข้าราชการ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ